ขอให้ทุกท่าน จงพิจารณาถึงศีลของตน ว่าตั้งนับตั้งแต่เราสมาทานศีลมา เราได้สังวรระวังรักษาศีลให้บริสุทธิ์สะอาด ตามสิกขาบทที่ได้สมาทานมาแล้วนั้น เป็นศีลห้าศีลแปด ในเมื่อตรวจตราพิจารณาดูแล้วว่าเรามีศีลบริสุทธิ์นับจำเดิมแต่สมาทานมา จึงทำความยินดี ในความบริสุทธิ์แห่งศีลของตน ระลึกถึงศีลของตนเรียกว่าศีลานุสติ เรามีศีลบริสุทธิ์ด้วยกายด้วยวาจา เรามีคุณธรรมคือศีลประดับอยู่ในตัวในใจของเราแล้ว ทำความภูมิใจ แล้วก็นึกในใจว่าปริสุทโธหังปันเตปริสุทโธติมัง สังโฆภาเลตุ เราเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ขอพระสงฆ์ทั้งหลายจงทรงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ส่วนพระภิกษุสงฆ์สามเณร วันนี้เราได้ฟังพระปาติโมกข์ได้แสดงอาบัติ อาบัติเล็กๆน้อยๆถึงได้ใจปาจิตตีทุกกฏทุกภาสิ เราได้แสดงและได้ฟัง เมื่อต่างคนก็ต่างมีศีลบริสุทธิ์ดีแล้ว ก็สมควรที่จะปลูกฝังคุณธรรมอีกอย่างหนึ่งคือสมาธิลงในจิต ซึ่งเรื่องของสมาธินี้เราก็ได้ปฏิบัติกันมา สำหรับผู้ใหม่ซึ่งยังไม่เคยปฏิบัติสมาธิเลย เราก็ได้เริ่มต้นปฏิบัติมาตั้งแต่เริ่มเข้าพรรษามา ก็ได้ครบเวลาหนึ่งเดือนพอดี เราอาจจะเริ่มต้นด้วยการบริกรรมภาวนาหรือกำหนดลมหายใจเข้าออก ซึ่งเป็นอุบายทำให้จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ซึ่งถ้าท่านผู้ภาวนาเป็นบ้าง ในเมื่อบริกรรมภาวนาหรือกำหนดรู้ลมหายใจหรือกำหนดรู้ที่จิตเฉยๆอยู่คอยจ้องดูความคิดที่จะเกิดขึ้น เป็นอุบายทำให้จิตเกิดความสงบเป็นสมาธิ เริ่มต้นแต่ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิเป็นลำดับ เมื่อจิตเริ่มสงบลงไปปีติย่อมบังเกิดขึ้นทำให้ตัวโยกโคลงทำให้ตัวสั่นทำให้ตัว พองโตขึ้นทำให้ตัวเบาหวิวหวิว ทำให้การหายใจลดน้อยลงใกล้ๆกับว่าการหายใจจะหยุด อาการทั้งหลายเหล่านี้เป็นประสบการณ์ซึ่งเกิดขึ้นสำหรับผู้บำเพ็ญสมาธิในขั้นนี้ ในเมื่อมีอาการที่หายใจหวิวหวิวเหมือนกับจะหยุดลมหายใจ ส่วนมากผู้ภาวนามักจะตกอกตกใจกลัวจะเป็นอย่างอื่นไป แต่แท้ที่จริงแล้วอันนั้นคืออาการที่จิตมันจะสงบลงเป็นสมาธิ แต่เมื่ออาการอย่างนี้เกิดขึ้นเราไปตกใจเสียก่อน แล้วจิตของเราก็ถอนจากสมาธิ ภายหลังก็เลยทำให้เราเกิดกลัวทำทีหลังจิตมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นอีกสักที เพราะฉะนั้นทางที่ดี ในเมื่อใครบริกรรมภาวนาหรือกำหนด อะไรลงไปแล้ว จิตเกิดความสงบลงดังที่กล่าวนั้น ไม่ควรกลัวควรทำสติให้ดีควรกำหนดรู้ลงที่จิต ให้นึกว่าการภาวนานี่ไม่เกิดอันตราย มันจะเป็นอย่างไรลงไปก็ปล่อยปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันไม่ต้องกลัว ไม่เคยมีใครนั่งภาวนาแล้วตาย ถ้านั่งภาวนาแล้วตายในขณะที่จิตสงบเป็นสมาธิ ดีซะอีกสิจะได้ไปเกิดบนสวรรค์เกิดเป็นพระอินทร์พระพรหม เพราะการทำสมาธินั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวให้กำหนดรู้ลงที่จิต อาการเหล่านั้นมันเกิดเพราะจิตจะสงบหรือจิตกำลังสงบ ถ้าเราไม่กลัวกำหนดรู้ลงที่จิตตัดสินใจว่าเป็นไงเป็นไป แล้วจิตของเราจะตัดกระแสความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกอย่างธรรมดาคือในขณะนี้ ขาดสะบั้นลงไปแล้วสภาวะอย่างหนึ่งจะปรากฏขึ้นคือความสงบจิตซึ่งเรียกว่าสมาธิ เมื่อจิตสงบลงไปแล้วความสว่างไสวปรากฏขึ้นถ้าหากว่าจิตสงบละเอียดลงไปจริงๆร่างกายก็หายไปหมดลมหายใจหายไปหมด ปีติและความสุขหายไปหมดยังเหลือแต่จิตสงบนิ่งสว่างว่างเฉยอยู่อย่างนั้น อันนี้เรียกว่าจิตสงบในขั้นสมาธิซึ่งเกิดจากบริกรรมภาวนา ทีนี้เราหัดบริกรรมภาวนาและกำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าออกหรือกำหนดรู้อารมณ์ที่จะพึงเกิดขึ้นกับจิต มาเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว วันนี้เราลองมาฝึกหัด พิจารณากายคตาสติลองดูซิ กายคตาสติดังที่เราสวด มนต์เป็นประจำทุกวันทุกวัน คืออายังโคเมกาโยกายของเรานี่แหละพุทธังปาทัตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอโทเกสามัตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบโอโลนานัปการัสสาสุจินโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆวันนี้ จะขอแนะวิธี พิจารณามูลกรรมฐานกรรมฐานห้า มูลสัจจะปัญจกกรรมฐาน มูลกรรมฐานมีผมเป็นเบื้องต้น ขอให้ทุกท่านจงกำหนดรู้ลงที่จิต ชั่วขณะหนึ่ง แล้วน้อมไปที่ผม ผมคือสิ่งที่เป็นเส้นๆเกิดอยู่บนศีรษะ ข้างหน้ากำหนดแต่หน้าผากเบื้องหลังกำหนดแต่ท้ายทอยคือปลายคอเต่า เบื้องข้างกำหนดแต่หมวกหูทั้งสองข้าง ผมนี้เมื่อน้อยมีสีดำตัดเป็นมัน ครั้นแก่มาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวคือหงอก ผมเป็นสิ่งที่ปฏิกูล เพราะเกิดอยู่ในที่สกปรกโสโครกชุ่มแช่ไว้ด้วยปุโพโลหิต ภายใต้หนังที่รากผมอาศัยอยู่นั้น เต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง น้ำเหงื่อไคลของสกปรก เหลือที่จะพรรณนา ซึ่งโดยปกติเมื่อเกิดความร้อนเหงื่อไคลไหลออกมา ก็มาทำให้ผมนี่เกิดความสกปรกเหม็นสาบ เราต้องคอยทำความสะอาดล้างด้วยน้ำฟอกด้วยสบู่ ประดับตกแต่งอยู่ตลอดเวลา เพราะผมเป็นสิ่งที่ปฏิกูลสกปรกโสโครกถ้าปล่อยไว้ก็ทิ้งทิ้งไว้ก็เหม็นสาบเหม็นสางน่าเกลียดยิ่งนัก เพราะฉะนั้นเราจึงคอยทำความสะอาดและประดับตกแต่งอยู่ตลอดเวลา ก็เพื่อจะปิดบังของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกภายในผมนั่นเอง แต่จะด้วยประการใดก็ตามผมมันก็ยังมีความปฏิกูลมีความสกปรกโสโครกอยู่นั่นแหละ เผลอๆก็เกิดความสกปรกเพราะเหงื่อใครไหลออกมา เวลายังมีชีวิตอยู่ผมก็ยังปฏิกูลน่าเกลียดถึงขนาดนี้ ถ้าหากว่าชีวิตที่สิ้นลงไปแล้วผมก็ยิ่งกลายเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดยิ่งขึ้น ก็ยิ่งเพิ่มความเน่าความเหม็นความปฏิกูล ความโสโครกสกปรกยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผมจะเป็นสิ่งที่ปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก แล้วก็นึกไปที่ขน ขนคือสิ่งที่เป็นเส้นเส้นเกิดอยู่ทั่วร่างกายเว้นฝ่ามือฝ่าเท้า ผมก็เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกสกปรกเพราะเกิดอยู่ภายในที่ซึ่ง ชุ่มแช่ไปด้วยปุโคโลหิต ก็ต้องคอยทำความสะอาด ฟอกด้วยสบู่และประดับตกแต่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็ยิ่งเหม็นสาบเหม็นสาบเพราะเหงื่อใครไหลออกมาจากร่างกาย ทำให้ขนต้องเป็นสิ่งที่สกปรกปฏิกูลน่าเกลียดยิ่งนัก แม้แต่เวลาผมร่วงหล่นลงไปในจานจานข้าวหรือจานอาหาร พอมองเห็นแล้วก็ยิ่งเพิ่มความปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก ถ้าหากว่าร่างกายทั้งตุ่มนี้ถึงแก่ความตายเน่าเปื่อยผุพังไป ก็ยิ่งทำให้ผมนี่ปฏิกูลน่าขนนี่ปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกยิ่งขึ้น ไหนจะต้องมีกลิ่นเหม็น ไหนจะต้องสกปรกน่าเกลียดยิ่งนักไม่สวยไม่งามเลย แล้วก็นึกไปที่เล็บ เล็บคือสิ่งที่เป็นเกล็ดเกล็ดเกิดอยู่ที่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าทั้งยี่สิบนิ้ว เล็บเป็นของสกปรกเพราะเราต้องใช้มือหยิบโน่นหยิบนี่ ผู้ที่เป็นเจ้าของต้องคอยแกะคอยแคะมูลเล็บคอยล้างด้วยน้ำฟอกด้วยสบู่ ถ้าขืนทิ้งเอาไว้ก็สกปรก เหม็นสาบเหม็นสางน่าเกลียดยิ่งนัก ในปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยิ่งยังมีความปฏิกูลน่าเกลียดถึงขนาดนี้ ถ้าหากว่าเราสิ้นชีวิตลงไปเนี่ยเล็บมันก็ยิ่งจะเพิ่มความเน่าเหม็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดยิ่งนัก แล้วก็เพ่งไปที่ฟัน ทันตาคือฟันได้แก่กระดูกเป็นซี่ๆเกิดอยู่บนเหงือกเบื้องบนและเบื้องล่าง เราใช้เคี้ยวบดอาหาร เป็นสิ่งที่เกิดอยู่ในที่สกปรกชุ่มแช่ไปด้วยผุกโคโลหิตชุ่มไปด้วยน้ำลายตลอดเวลา เวลาเรารับประทานอาหารเศษอาหารไปติดตามไรฟันต้องคอยทำความสะอาดแปรงด้วยฟันด้วยยาสีฟัน ต้องรักษาความสะอาดอยู่เป็นนิจ ถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้ก็ยิ่งสกปรกเหม็นสาบเหม็นสางยิ่งนักเป็นสิ่งที่น่าเกลียด ถ้ายิ่งร่างกายนี้ถึงแก่ความตายลงไปฟันก็ยิ่งเป็นสิ่งที่เน่าเปื่อยผุพังและน่าเกลียดยิ่งนัก แล้วก็นึกไปที่หนังไตโจคือหนังได้แก่สิ่งที่เป็นแผ่นบางๆห่อหุ้มอยู่ทั่วร่างกาย ถ้าเราจะลอกหนังทั้งหมดนี้ม้วนเข้ามาเป็นก้อนก็จะได้โตขนาดผลพุทราขนาดใหญ่ หนังนี้เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดอย่างยิ่งเพราะเป็นสิ่งที่ห่อหุ้มสิ่งปฏิกูลน่าเกลียดเอาไว้ แต่ถึงกระนั้นภายในเมื่อเกิดความร้อนขึ้นมาก็คลายเหงื่อคลายออกมา ทำให้ผิวหนังต้องสกปรกปฏิกูลเราต้องอาบน้ำฟอกสบู่คอยพอกด้วยแป้งตกแต่งอยู่ตลอดเวลา เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกยิ่งนัก เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ยังเป็นสิ่งที่ปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าเผื่อว่าเราตายลงไปนี่หนังก็จะเน่า เนื้อข้างในก็จะเน่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเน่า เน่าแล้วก็เหม็นมีน้ำเหลืองไหล เป็นสิ่งที่เพิ่มความปฏิกูลน่าเกลียดเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเราดูแต่เพียงแต่สิ่งห้าอย่างนี้คือผมขนเล็บฟันหนัง เป็นสิ่งที่ปฏิกูลน่าเกลียดโดยครบถ้วนแล้วส่วนอื่นๆก็เหมือนกันยิ่งจะมีความปฏิกูลน่าเกลียดยิ่งขึ้น อันนี้เป็นมูลกรรมฐานเป็นกรรมฐานเบื้องต้นที่นักปฏิบัติจะพึงพิจารณารีบด่วน เพื่อเป็นอุบายถ่ายถอนราคะความกำหนัดยินดีไม่ให้เกิดขึ้นกลุ่มรุมจิตใจ เราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขในพระธรรมวินัย แล้วจะได้ มีโอกาสประพฤติพรหมจรรย์ด้วยความสะดวกสบายไม่มีกิเลสรบกวน ราคะจริตเป็นจริตชนิดหนึ่งของคนในโลกนี้ คนที่มีราคะจริตมีปกติรักสวยรักงาม ชอบแต่งตัวชอบประดับตกแต่งเครื่องแต่งตัวที่สวยๆงามๆอันนี้เป็นลักษณะของคนมีราคะจริต พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พิจารณาอสุภกรรมฐาน คือพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังในเบื้องต้นให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก เพื่อจะได้เป็นอุบายระงับราคะความกำหนัดยินดี การพิจารณาเช่นนี้เป็นอุบายฝึกจิตของเราให้เกิดสติปัญญา อาศัยแต่เพียงแค่การพิจารณากรรมฐานห้าประการอย่างเดียวเท่านั้น พิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมาจนคล่องตัว ในเมื่อจิตมีความความคล่องตัวในการพิจารณา ภายหลังในเมื่อเรานึกว่าจะพิจารณาจิตมันจะวิ่งไปสู่การพิจารณาเองโดยอัตโนมัติ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะเป็นอุบายทำให้จิตเกิดความสงบมีปีติและมีความสุข เหมือนเหมือนกันกับการบริกรรมภาวนาหรือพิจารณาอย่างอื่น ลำพังแต่การบริกรรมภาวนาอย่างเดียวสามารถที่จะทำให้จิตสงบเป็นสมาธิได้ตามลำดับ ตั้งแต่อุปจารสมาธิ แล้วก็อัปปนาสมาธิ แต่จิตที่สงบด้วยการพิจารณาเนี่ย ก็สงบลงเป็นอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเช่นเดียวกัน แต่เมื่อจิตสงบลงไปแล้วภายหลังจิตจะมีสติปัญญา ปฏิวัติตนไปสู่ภูมิแห่งการพิจารณาธรรมเองโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นการพิจารณากรรมฐานห้านี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักบวชในพระพุทธศาสนา จำเป็นจะต้องรีบเร่งพิจารณากรรมฐานห้าคือผมขนเล็บฟันหนัง ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะเหตุว่าความงามของคนเนี่ยมันมีอยู่เพียงห้าอย่างเท่านั้น ถ้าคนที่มีผมงามสลวยเขาก็เรียกว่าคนงาม คนที่มีขนเป็นระเบียบเขาก็เรียกว่าคนงาม คนที่มีเล็บ งามเขาก็เรียกว่าคนงามคนที่มีฟันงามเขาก็เรียกว่าคนงาม ถ้าคนที่มีผิวหนังเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้านเขาก็เรียกว่าคนงาม เพราะความงามในสิ่งห้าอย่างนี้เป็นสิ่งที่ปิดหูบังตาของคนที่มีราคะจริต ทำให้ติดอยู่ในกองกิเลสเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้พิจารณาอสุภกรรมฐานอันเป็นอุบายแก้ราคะความกำหนัดยินดี สาธุชนผู้มุ่งหวังในการที่จะ ปฏิบัติธรรมเพื่อความเจริญและเพื่อจะแก้กิเลสของตนเองที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้คือราคะ ให้มันพิจารณาอสุภกรรมฐานพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก แม้ว่าเราจะยังไม่เห็นจริงตามนั้นแต่เราพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆเข้าจิตของเราก็จะค่อยเชื่อในการในความคิดของตัวเอง แล้วในที่สุดจะค่อยน้อมใจเชื่อลงไปทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งเชื่อจริงว่าร่างกายเป็นของปฏิกูลน่าเกลียด แล้วราคะความกำหนัดยินดีจะผ่อนบรรเทาลงจะทำให้ผู้ปฏิบัติอยู่เย็นเป็นสุขในพระธรรมวินัยสืบไป ต่อนนี้ไปขอได้โปรดทำความสงบ และพิจารณาธรรมตามแนวที่ให้คำแนะนำเพื่อเป็นอุบายฝึกหัดจิตให้เกิดสติปัญญาให้คล่องตัวต่อการพิจารณาสภาวะธรรม เมื่อเราพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งจนคล่องตัวแล้วแม้ว่าการจะไปพิจารณาอย่างอื่นก็ย่อมไม่ยาก ขอให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันคล่องตัวเป็นพื้นฐานเอาไว้ก่อน ตอนนี้ไปโปรดทำความสงบจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควร เอาเป็นเวลาอันสมควรแล้ว ขอให้กำหนดนึกถึงผมขนเล็บฟันหนัง ย้อนกลับไปกลับมาสักสองสามครั้ง แล้วก็กำหนดออกจากสมาธิได้ อันนี้เป็นแนวทางพิจารณาตามหลักสูตรแห่งพระกรรมฐานซึ่งมีอยู่ในแบบ มีปัญหาว่า ถ้าหากเราไม่เอาเรื่องของผมขนเล็บฟันหนังมาพิจารณา จะเอาอย่างอื่นมาพิจารณาจะได้หรือไม่ ก็ขอตอบว่าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถรู้ได้โดยจิต แต่เป็นวิชาความรู้เรื่องงานการหรือเรื่องราวต่างๆที่มันมีความเกี่ยวพันกับชีวิตประจำวันของเรา เราจะเอาสิ่งนั้นมาพิจารณาเป็นอารมณ์ก็ได้ แม้แต่เพียงว่าเรานึกวิตกขึ้นในใจว่าเวลานี้เราเป็นอะไร แล้วก็พยายามตอบปัญหา ตอบคำถามของตัวเองว่าเราเป็นสิ่งนั้นสิ่งนั้น ในหน้าที่ของเราควรจะทำอย่างไร ในเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นอะไรเราก็รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เป็นคฤหัสถ์รู้ว่าเราเป็นคฤหัสถ์ก็ย่อมรู้จักหน้าที่ของคฤหัสถ์ เป็นพระก็รู้จักหน้าที่ของพระ ในเมื่อเรารู้จักหน้าที่ของตนแล้วเราก็จะรู้จักวิธีการปฏิบัติเกี่ยวกับหน้าที่ของตนเอง แล้วก็เอาสิ่งนั้นๆแหละมาพิจารณาเป็น อารมณ์ของจิต ถ้าหากสมมติว่าเราเกิดกระทบอารมณ์สิ่งใดขึ้นมาทำให้จิตเกิดหงุดหงิดขึ้นมา หรือเกิดความโกรธขึ้นมา เราจะเอาสิ่งนั้นมาพิจารณาในปัจจุบันนั้นก็ได้ สิ่งที่มันผ่านเข้ามานี่ทำให้รู้เรารู้สึกโกรธ ทำไมเราจึงต้องโกรธ แล้วก็พิจารณาแก้ปัญหาของตัวเองไปเรื่อยๆ คำว่าเพราะอะไรเพื่ออะไรเพราะอะไรเพื่ออะไรนี่ เราจะเอามาเป็นเครื่องมือในการพิจารณาก็ได้ เช่นอย่างว่าเราบวชมาเพื่ออะไร เพราะอะไรเราจึงเป็นอย่างนี้ เพราะเรามีความเชื่อในพระศาสนาเราจึงมาบวช มาบวชแล้วเราเป็นอะไรเป็นพระคุณสมบัติของพระคืออะไร คุณสมบัติของพระต้องเป็นผู้มีศีลมีความสำรวมมีสติ ต้องพิจารณาตัวเองอยู่เสมอว่าบัดนี้เราไม่ใช่คฤหัสถ์แล้วเราเป็นพระ กิริยาอาการกายวาจาใดๆที่เราเคยประพฤติมาแล้วแต่สมัยเป็นคฤหัสถ์ ย่อมไม่มีขอบเขตจำกัดแต่บัดนี้เรามาเป็นพระแล้วความประพฤติการพูดการคิดอยู่ในวงจำกัด เราจะต้องเป็นผู้สำรวมทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะต้องเป็นผู้สงบสมกับที่เป็นผู้ชื่อว่าสมณะผู้สงบ สมโนอัตตะสุสมโนสมณะต้องเป็นผู้สงบ พิจารณาย้อนกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นจนกว่าจิตของเราจะคล่องแคล่วชำนิชำนาญ แล้วจะเป็นอุบายให้เกิดมีสมาธิมีสติปัญญารู้จริงเห็นจริงในสภาวะธรรมได้ ไม่เฉพาะแต่จะมาพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอันนี้ บางทีเราอาจจะมีอารมณ์ ไปนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่เราชอบอกชอบใจ เอาแต่พิจารณาไปอย่างอื่น มันจิตมันก็ไม่ยอมไม่ยอมปล่อยวางมันยังนึกถึงสิ่งนั้น ถ้ามันรำคาญหนักเข้าก็เอาชื่อของเขามาบริกรรมภาวนา มันจะทำให้จิตของเรานี่ติดคำบริกรรมภาวนาเร็วขึ้น ในเมื่อจิตมันติดบริกรรมภาวนาอย่างเหนียวแน่นสมาธิมันย่อมเกิดสมาธิเกิดแล้วย่อมมีปีติมีความสุข ดีไม่ดีมันจะเห็นภาพนิมิตของคนที่เรารักเราชอบใจปรากฏขึ้นในสมาธิ ทีนี้เรารู้เห็นในสมาธินี่มันย่อมจะมีสติปัญญาพอที่จะเพ่ง ภาพนิมิตนั้นให้กลายเป็นโครงกระดูกขึ้นมาก็ได้ ซึ่งสุดแล้วแต่สติปัญญาของใครจะรู้เท่ากัน เพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยสำคัญอยู่ที่การทำสติ เราบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธก็ดีกำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าออกก็ดีพิจารณากายคตาสติผมขนเล็บฟันหนังก็ดี หรือทำพิจารณาสิ่งอื่นๆก็ดีจุดมุ่งหมายเพื่อจะสร้างฐานที่ตั้งของสติให้มีความมั่นคง โดยปกติแล้วเราจะไปนึกเอาอย่างเดียวโดยไม่เพ่งไปถึงจุดใดจุดหนึ่ง ถ้ามันเกิดความแน่วแน่ขึ้นมา สติของเรามันก็ไม่มีฐานไม่มีที่ตั้ง ถ้าหากเราไม่นึกถึงสิ่งที่มันเป็นรูปเราก็นึกถึงสิ่งที่เป็นเป็นนาม เอาสติไปจดจ้องอยู่กับสิ่งนั้นๆแล้วหนักๆเข้าสติมันจะมีฐานที่ตั้งที่ยึดในเมื่อสติมีฐานที่ตั้งที่ยึดมันเกิดความมั่นคงขึ้นมาเรียกว่าสมาธิ ในเมื่อสมาธิเกิดขึ้นจิตใจสงบไม่หวั่นไหวจิตใจนิ่ง มันก็สามารถที่จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้เปรียบเหมือนเรามองลงไปในก้นทะเลในเวลาน้ำมันนิ่ง น้ำไม่ไม่กระเพื่อมไม่มีฟองเราย่อมมองเห็นปลาในเต่าเวียนว่ายอยู่ในน้ำเห็นกรวดเห็นทรายอยู่ใต้ท้องทะเลได้ถนัดฉันใด จิตที่เราสามารถทำให้สงบจากอารมณ์ต่างๆก็ไปสู่ความสงบคือสมาธิได้ แล้วสามารถมีความสงบนิ่งสว่างไสวมีปีติมีความสุขเราย่อมสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆอันเป็นสิ่งมัวหมองภายในจิตของเราได้อย่างชัดเจน นี่คือผลประโยชน์ที่เราจะได้จากการทำสมาธิ นอกจากเราจะมี กำลังใจมีกำลังสติเข้มแข็งแล้วเวลาเราทำงานทำการอะไร พลังของสมาธิอันนั้นจะไปสนับสนุนงานการที่เราทำอยู่ สมาธิที่เราทำให้จิตใจเราเป็นสมาธิได้แต่อย่างเดียว แล้วเสร็จแล้วบางทีบางท่านมีภูมิสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดสามารถที่จะเอาสมาธิไปประยุกต์กับวิชาความรู้ที่เราเรียนมาทุกสาขาวิชาการ สามารถที่เอาพลังสมาธิไปสนับสนุนกิจการงานที่เราทำอยู่ได้ทุกอย่างทุกสิ่ง อันนี้คือผลที่จะพึงเกิดขึ้นจากการปฏิบัติสมาธิ แต่สำหรับในเบื้องต้นนี้ บางทีเราเกิดมีจิตสงบเป็นสมถะแล้วมันจะเบื่อหน่ายต่อสิ่งทั้งปวงอย่าเพิ่งเชื่อมัน ให้มันหายเบื่อเสียก่อน